พาไปดูมะพร้าวแปลกๆครับ ดูโอ้ม้วนๆอย่างนี้
อุ๊ย เหมือนงวงช้าง
ใช่คุณชิสา
ใช่ไหมเหมือนงวงช้างอ่ะ
แบบนั้นเลยน้องใบตองงงอะดิ
ค่ะ
มาไงล่ะเนี่ยอ่ะมะพร้าวแปลกต้นนี้เขาว่ากันว่าคือมะพร้าวน้ำหวม
โอ้
ปลูกเอาไว้ภายในสวนพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาไปถามเจ้าของสวนดีกว่าเขาบอกอย่างนี้นะว่าปลูกมะพร้าวไว้ทั้งหมดอ่ะตั้ง20ต้นนะแล้วปลูกมาแล้วตั้ง5ปีแต่มันมีเพียงแค่ต้นนี้ต้นเดียวแปลกกว่าเพื่อนเลยกะโดดเด่นโดดเด่นไม่เหมือนใคร
หอม ค่ะ อืม อ่า
มันแทงจั่นโผล่ออกมากลางลำต้นแล้วก็โค้งโค้งโค้งมันโค้งโค้งอย่างเงี้ย
มันโค้งพอมันไม่โค้งขนาดนั้น
อ๋อเหรอเอามันโค้งก็ได้แต่มันโค้งเยอะไง
มันโค้งงอใช่ไหม
ก็เลยเพิ่มความลอลิงเข้าไปอีกนิดนึงมันโค้งงอจนเหมือนงวงช้าง
อืม
แล้วถ้าดูดีๆชาวบ้านเขาจินตนาการต่อแล้วมันมีบางส่วนที่เป็นงาช้าง
อืม
แล้วมีบางส่วนที่เป็นหูช้าง
อืม
เรียกได้ว่ามาครบทั้งหน้าเลยเหรอ
หรอ
โอ้โฮ
ชาวบ้านที่พบเห็นตื่นตาตื่นใจนี่เรามาเทียบให้ดูกับช้างที่เคยโผล่ไปที่ครัวของชาวบ้าน
โอ้โห เทียบกันแบบนี้เลย
ให้ดูแบบนี้ มีความคล้ายไหมล่ะ
อื
อืม
ด้านซ้ายมือคือช้างที่เคยเป็นข่าวนะ
ม ค่ะ
อ่า
ที่เคยไปโผล่ในครัวของชาวบ้าน
ใช่
ส่วนขวามือคือช้างจำลองที่ชาวบ้านเขาจินตนาการจากต้นมะพร้าว
อา คราวนี้มาโผล่ต้นมะพร้าวเลยนะคะ
เหมือนกันไหมล่ะ
มีความใกล้เคียงมาก
และมาเหมือนกันในช่วงเวลาลักษณะแบบนี้ช่วงปลายเดือนแบบนี้
ตีความยังไงดี
ให้โชคให้ลาภเลย
ตีอย่างนั้นเลย
เอาแบบนั้นเลยแต่มันจะมาจริงหรือเปล่าไม่มีใครรู้ถ้าหากรู้โอ้โหป่านนี้คงเป็นเศรษฐีทั่วทั้งพะเยาแล้วแต่อย่างนี้ละกันดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับขอขอบคุณสองพี่น้องคู่หูคู่ซีไม่ใช่พี่น้องสิเป็นเพื่อนกันละมั้งคู่หูคู่ซีเมืองพะเยา
ค่ะ จ้ะ
มีโอกาสเดี๋ยวจะส่งคุณนุกกี้ช่างภาพในสตูดิโอของเราบุกไปหาเลยฮะ
ที่
พะเยา
ไป
หวังว่าเศรษฐีใหม่อาจเป็นคุณ
ไปไหม โอ้ย